สัปดาห์นี้พบกับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life สมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย กับบริษัทเวฟ บีซีจี จำกัด ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เราจะมีพวก climate project นะครับ เป็นโปรเจกต์ให้ทางผู้ประกอบการมาร่วมกับทางเวฟเพื่อที่จะลด carbon footprint ภายในองค์กรของตัวเอง
เราคงจะเกิดองค์ความรู้พัฒนาสายพันธุ์ข้าวจะช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
มาเป็นฟันเฟืองดึงนะครับเพื่อพัฒนาระบบเกษตรกรเมืองไทยให้พัฒนามากขึ้นครับผม
คุณลดการปลดปล่อยคาร์บอนลงไป สิ่งที่ได้มาก็คือเครดิตที่คุณได้
จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อเกษตรกรโดยภาพรวมของประเทศนะครับ
ทั้งผลผลิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องดีขึ้นค่ะ
ทางสมาคมมีความพร้อมช่วยดูแลในเรื่องของข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตรปุ๋ย
ถ้าเราสามารถปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้ผลผลิตสูงขึ้นระยะเวลาที่น้อยลงปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกน้อยลงด้วย
ใช้น้ำให้น้อยลงก็จะทำให้ตัวของก๊าซมีเทนเนี่ยลดน้อยลงไปเหมือนกัน
ข้าวสุกเนี่ยเขาจะมีความนุ่มเหนียวหอมละมุนมากสามารถไปแข่งกับต่างประเทศ
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงสิบนาที